โทรไปเหมือนส่งตัว
กระจายได้ปะ
ไม่
โอเคได้นี่
ไม่เลย ก็รอรับเออ
นี่มีแสงครับ
ก็มันลาไม่ได้มันก็ออกไม่ได้เลื่อนวันไปเรื่อย มันมาเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีกำหนดลาจะไปทำอะไร
ขอจัดแสงแป๊บนึงนะคะ นี่
เพราะคิวมีงานคิว คิวทำงาน
ใช่ไหม
น้องจัดการ
โอเค หรือไม่มีแสงดีกว่า ไม่เป็นไรนะคะ
นี่ยังไม่เจอเนี่ยเจอดูแบบไม่ส่งตัวแบบ
ปึ๊บ สวัสดีค่ะทุกคน
จริง
<laughs> อ๋อเพิ่งรู้อืม สวัสดีค่ะ อืม อืม
นะก็จะพาไป
ทุ่มหนึ่งแล้วเอาขนตาติดขนตาค่ะอันนี้
วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยมึงไม่ต้องนอนตีสอง
อ่ะ
มีคนมา
มันแบบ มันจังหวะมันเข้าตาพอดี
ไปแล้ว พี่ด่า
อยู่กับคุณแม่ค่ะ
แล้วเมียกูฟังตลอด
ฝนตกค่ะแต่อันนี้อันนี้ปล่อยปล่อยปล่อยปะคะหรือยังตกอยู่ เหมือนจะ ตกอยู่นิดหน่อย สวัสดีครับทุกคน photobook ส่งแล้วเหรอพี่ยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยววันนี้พี่จะกลับไปนั่งดู photobook
เคยโดนป่ะ โดนบ่อยแต่
อืมใช่วันนี้ทำงานครับ ทานข้าวเที่ยงไปแล้วค่ะจริงๆวันนี้กินเยอะมากวันเนี้ยคือเจอร้าน มัทฉะหนึ่งร้านที่แบบสั่งมาแล้วอร่อยมากเสียงพี่ก้องปะ เสียงพี่ก้องไม่น่าอ่านก่อนโอเค จะเล่า คือ คือวันเนี้ยพี่ไปถ่ายโลนึงใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยพี่ก็เลยแบบลองสุ่มกดสั่งชาเขียวมา สั่งสั่งสั่งมัทเอ่อมัทฉะที่มันเป็นแบบเป็นโฟมโฟมเหมือนเป็นน้ำมะพร้าวแล้วก็เป็นโฟมมัทฉะใช่ป่ะคะแล้วก็สั่ง เฮ้ย ขนมมาเออเป็นขนมแบบ ที่ข้างล่างมันเป็นที่ที่ข้างล่างมันเป็นถาดแครกเกอร์อะค่ะบานอฟฟี่บานอฟฟี่มัทฉะแล้วก็ ชีสเค้กมั้งแล้วก็ roll สั่งมาแล้วก็แบบ ทานแบ่งกันอะไรเงี้ยแบบอร่อยมากก็เลยแบบ ตอนแรกอะเห็นในรูปใช่ป่ะคะนึกว่าชิ้นประมาณนี้นึกว่าชิ้นประมาณเนี้ย เออเอยเออนึกว่านึกว่าชิ้นประมาณ ประมาณเนี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่ามาถึงอะชิ้นมันแค่เนี้ยเองอะ แต่พอกินแล้วอะด้วยความที่แบบมันเข้มข้นมากมากมาก อร่อยมากมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเคคุ้ม <laughs> แล้วก็ แล้วก็แบบแบ่งกันทานได้เพราะด้วยความที่รสชาติมันเข้มข้นมากมันก็เลยแบบอืมอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยดีทุกคนแบบว้าวมากเจอร้านนั้น
คนไม่มีบ่อน้ำเนี่ย
ลิปของเลมอนมีค่ะ ถ้าจะถามลิปก็ต้องตอบเลมอนมีแน่นอน อืม
แต่อีกสองวันเลยก็ไปถอย
พี่อะ ทำไงดีอะ อยู่แถวร้าน ค่ะอยู่แถวร้านไอเนี่ยค่ะ แถวพระรามสองอ่ะ เอาแบบเป็นร้านที่เหมือนแบบมีทั้งมัทฉะมีทั้งโฮจิชะมีทั้งเค้ก
ไม่ควรบอกว่า
แบบเข้มข้น เออ ได้ไหมคะเลยค่ะจะบอกว่ามัทฉะแก้วละร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะ
ไม่คุ้มเลย
ครับ มัทฉะแก้วละร้อยแบบเผื่อทุกคนหาร้านเจอในเนี่ยในแอปแอปแอปเขียวที่พี่สั่งอะค่ะเออมันก็เขียวทั้งสองอันนี้หว่าพวกขนส่งก็ นั่นแหละร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ตัวโลตัวอะไรเงี้ยก็แบบเกือบสองร้อย up อะไรเงี้ยค่ะแต่แบบ ถึงบอกว่าตอนแรกอะนึกว่า <laughs> ชิ้นมันขนาดนี้แต่ปรากฏมันแค่นี้แต่ว่าพอกินแล้วแบบโอเคแบบพรีเมียม <laughs> ไม่ตอนนี้ออกออกมาจากพระรามสองละครับ อืม เออต้องลองทำอีกแล้วใช่ไหมคือไม่รู้ว่าเขาใช้มัทฉะอะไรอะแต่แบบอร่อยมากค่ะ อ๋อให้แต่งหน้าสไตล์นี้ใช่ไหม โอเค อันนี้ ชื่อฟลุกกับเอ่อพี่กัตแต่งค่ะลาโวเมคอัพ กับกัตซู อืม
แต่ถ้า มีเงินพอใช้ ก็ไม่ได้ใช้
อืม <laughs> ขอสามห้าเหรอ เดี๋ยวนะ พี่วันนี้ตอนตอนตอนเช้ากินเกาเหลาไปค่ะเกาเหลาหมูผสมเนื้อแล้วก็กลางวันกินไข่เจียวแกงเขียวหวาน ผัดบรอกโคลี่ แล้วก็ขนม <laughs> ถ้าเล่นยูริอยากเล่นกับใครเหรอคะ จริงๆเล่นได้ทุกคนนะแบบเล่นได้หมดเลยอ่ะจริงๆค่ะ ไปได้หมด อืม เย้สนุกสนุกมากดีใจ เย้ดีใจ Invite you to co-host คืออะไรคือหมายถึงว่าไลฟ์ร่วมกันอย่างนี้เหรอคะ อืม ทุกคนกินข้าวหรือยัง โดนฝนกันไหมคะวันนี้
แผลเก่า
อ๋อ ไม่ อ๋อฝนเต้นฝนยังตกอยู่เลยขอบคุณค่ะ ตอนนี้เหรอ เหมือนพี่อยู่ในอันนี้เหมือนมองไม่ค่อย เหมือนมันน่าจะตกปล่อยๆไหมคะ อ๋อกินหมูจุ่ม อ๋อชอบตอบคำถามดูดูเรียบเรียงดี ขอบคุณค่ะ
แต่ก็ไม่เลว
<chuckles> เล่า เล่าได้ไหมนะเหมือนพี่อะเวลาแบบเล่าอะไรให้แม่ฟังใช่ปะ พี่อะจะชอบเหมือนแบบ คือเหมือนด้วยความที่ว่าตอนพี่อยู่มหาวิทยาลัยใช่ป่ะคะเอาสมมติว่าเมื่อก่อนอะทำข้อสอบสมัยเรียนอะมันจะต้องตอบแบบ keyword ไปเลยตึงตึงเขียนข้อสอบอัตนัยแบบบรรทัดมันไม่ได้เยอะอะก็เขียนตึงตึงเขียนคำตอบแบบหัวใจไปเลยแต่พอเข้ามา รัฐศาสตร์อะ คือหนึ่งคำถามอะอย่างน้อยเขียนเล่มหนึ่งอะมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบว่าเวลาเราจะเล่าอะไรให้ใครฟังอะค่ะมันต้องเกริ่นก่อนอะแล้วก็ต้องตึ้งตึ้งตึ้งแล้วทุกวันเนี้ยพอคุยกับแม่อะแล้วแม่ก็จะบอกว่า เอาเข้าเรื่องสักทีเอาเข้าเรื่องสักทียังไงยังไงอย่างเงี้ย อืม ค่ะ อ๋อสั่งแล้วโอ้ยมันมีข้าวผัดมาแล้วเหรอ เออ ไม่อ่านช้ามากพี่อิง เฮ้ยน่ารักอ่ะพี่มีลูก โอเคเจอกันที่ภูเก็ตครับ <chuckles> สาวเสื้อดำแซ่บมากขอบคุณค่ะ
นั่นจังซีลอนห้างจังซีลอน
อ๋อห้างจังโอเคห้างจังซีลอนที่ภูเก็ต วันนั้นมีสองงานนะคะจะไป เดี๋ยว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 ให้แบบทาง Official บอกอีกทีนึง อ๋อฮะพายุบัวลอยเข้าอืม มีงานใหม่ๆมา spoil ไหมคะ คือบางอย่างอ่ะ พี่ก็อยากบอกแต่อีกทีก็รู้สึกว่าก็ก็ยังแบบเหมือนมันก็ยังบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบ พอสมมติถ้าพี่พูดไปก่อนอย่างเงี้ยมันก็ เขาเรียกว่าอะไรเจ้าของแบบบางทีเขาอยากจะให้แบบทางเจ้าของงานบอกเองหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือให้ spoil ก็ก็ไม่กล้า spoil เพราะว่าถ้าพี่ spoil อ่ะพี่หลุดแน่ๆพี่หลุดแบบหลุดชัวร์ๆค่ะ แล้วก็บางงานก็เป็นงานปิดอะไรเงี้ยพี่ก็อาจจะไม่ได้ลงในตารางหรืออะไรแบบนี้
แต่ถามว่าเป็นคน
อืม พี่พีพีมีด้อมไหม มีค่ะ ชื่อเดซี่เดโซนะคะ เดซี่ของพีพี แล้วก็พอมีแฟนบอยเข้ามาก็เลยมีเป็นเดโซด้วยค่ะ อืม อ๋อวันงานสนุกมากเลยของพี่ก็สนุกมากเหมือนกันค่ะขอบขอบคุณเหมือนกัน ยิ้มให้ดูหน่อยค่ะ อืม ยังไม่ confirm คืออะไรอ่ะ มากินข้าวให้อร่อย ผมดำแล้วจ่วยมากโอ้ถูกใจคุณแม่เลยเพราะว่า คุณแม่ชอบชอบพีเวลาผมดำตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วบอกว่าทำให้หน้าคม อืม อ่าใช่จังซีรอนป่าตองเจอกันครับ หนักเท่าไหร่เหรอคะเอาจริงตอนนี้พี่หนักขึ้นมา จากตอนสมมติพี่เข้าวงการตอนนั้น สี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้ามันสวิงอยู่ประมาณนี้ค่ะ แม็กซ์สุดคือสี่สิบห้า ทุกวันนี้ทุกคน ไม่เคยเห็นตัวเลขสี่สิบห้ามาสักพักแล้วค่ะ ไม่เห็นมาสักพักแล้วเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีครับ นี่เป็นเหมือนกันพูดสั้นๆไม่ได้ใช่ไหมมันเป็น feel เหมือนกับว่า คือด้วยความที่ว่าเราอะชินกับกับคนที่แบบเหมือนบอกไปแป๊บหนึ่งแล้วแบบพูดเป็นแค่เนี้ยไม่เข้าใจก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเล่ามาหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เออต้องเล่าตั้งแต่แรก อืม ที่พูดไม่งงเนาะ เออชอบลุคล่าสุดในไอจีคุณแม่ไทยสวยมากขอบคุณค่ะคุณแม่จะดีใจ <laughs> อืม อืม อือหือ อืม <laughs> อ่าชอบคุณพีตอนนี้มากกว่าน่ารักจังขอบคุณนะครับ อืม ดีใจจังขอบคุณค่ะ พี่สำหรับพี่นะพี่ว่าพิลาทิสแบบ สำหรับพี่นะดีมากๆเพราะว่า เอ่อ weight ก็ดีค่ะ weight training ก็ดีแต่ว่าก็ต้องดูดูน้ำหนักที่เล่น แล้วก็ต้องหาแบบต้องต้องดูองศาที่เล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่อะชอบพิลาทิสเพราะว่ามันเป็นเหมือนผสมสองอย่างก็คือเหมือนได้ weight ด้วยแล้วก็ได้ยืดไปในตัวด้วย ซึ่ง weight อะแบบบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพิลาทิสคือมันดูเป็นท่าง่ายๆเป็นทูท่าเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่อะเล่น weight มาใช่ป่ะคะพอพี่มาเล่นพิลาทิสอะขาพี่สั่นอย่างเงี้ยมือพี่สั่นอย่างเงี้ยพี่ดึงแค่แบบสั่นๆๆเลยอะ แล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันทำให้แบบ <coughs> การยืนการเดินบุคลิกดีขึ้น กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ต้องพยายามแบบหลังตรงหรืออะไรมันก็มันก็ตรงของมันเองประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็ เอ่อรู้สึกว่า ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นนะคะคือขนาดบางทีแบบ บางทีแบบนอนหกโมงเช้าอย่างเงี้ยปกติอะขาจะไม่มีแรงแล้วเวลานอนดึกจะแบบรู้สึกว่าเมื่อยขาขาไม่มีแรงแต่อันนี้ก็ยังแบบโอเคอยู่แต่แต่ก็ไม่ไม่ได้ดีที่นอนดึก เอ่อพิลาทิสช่วยกล้ามเนื้อมัดเล็กและว้ายแล้วพอพี่เล่นพิลาทิสใช่ป่ะคะแล้วพอพี่ไปออก weight training อะไอ้พวกแบบที่ใช้กล้ามท้องหรืออย่างเงี้ยกลายเป็นว่าพี่สามารถทำจำนวนครั้งอะได้เยอะกว่าที่พี่ไม่ออกพิลาทิสแบบสมมติพี่ออก weight เรื่อยๆๆๆๆๆก็อาจจะมีล้าบ้างแบบพอมาออกก็อาจจะไม่ไม่ครบเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าไม่ได้ weight training เลยไปพิลาทิสอย่างเดียวแล้วพอมาทำท่าแบบ ที่ใช้หน้าท้องใน weight อะกลายเป็นว่าทำออกมาได้ดีแต่มันก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลนะอันนี้คือพี่พูดในมุมมองที่แบบพี่เจอ อ๋อลองลงรูปพิลาทิสสวยๆเหรอ อืม ไม่ ขอบคุณค่ะ เออชอบงานกีฬาสีที่อยู่สนามบินจะถ่ายดีเลยถ่ายใครดีคนที่ชอบเยอะเกิน ใช่ทุกคนน่ารักหมดเลยค่ะแบบมี character เป็นของตัวเองสนุกสนาน
ไม่คือ
<chuckles>
ตอนเนี้ย รถยังใช้อยู่
อ๋อชอบพี่ตอน weight เหรอ เดี๋ยวขอใช้พิลาทิสในการสร้างละกัน <chuckles> แล้วไฟผมสิบห้าเซน
เกษียณแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่อาจจะของงับงับสักคำสองคำ
ดีกว่าเป็นตำรวจเยอะ เป็นอาจารย์
คือถ้าพี่จะกินข้าวพี่ก็จะไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์อ่ะ
รวมแล้วเดือนแม่งสามแสนสี่แสน
อืมอืมอืม
กูดูไอ้เหี้ยเป็นอาจารย์ได้เงินเดือน
อืมอร่อย
พี่เรียนหนึ่งแม่
ใช้ช้อนกลาง
กว่าจะโท
พี่อ่ะ ในแอปดำอ่ะ
แล้วเขา
เพิ่งไหลผ่านไปเองอะค่ะที่แบบ
เรียนได้ตาม
พี่เท่งอะพี่เท่งเถิดเทิงอะ เล่นมุกช้อนกลางไปอะค่ะไม่ไม่รู้ใครแบบได้เห็นไหลผ่านมาไหมพี่ตลกมากนั่งดูมาในรถ ถ้าช้อนกลางแบบมีสองเวอร์ชันด้วยนะทุกคนลองไปดู <chuckles> แล้วก็ที่เขาแบบ
นายอำเภอ ผมแบบ
เรื่องสายชาร์จกันนะแบบว่า
อาจารย์ประวัติศาสตร์
แบบว่า ในในในฉากที่แบบพี่เท่งยืมของพี่โหน่งอะไรเงี้ยตลกดี อืม
แต่แล้วบอกเป็นเป็นการบินไทยเออจังไรมาก
อืม อร่อย อืม
การบินไทย
อืมอืมเห็นใช่ไหม
ก็ไม่มีกองบริการ
อืม <chuckles> อืมอืมอืม
หลวงตัด
หืม
ตัดออกมาเช่น
อืม
ตอนมีอำนาจให้เขา
อืม
เช่า เขาว่าแจก
โอ้วันนี้ตาสวยมากขอบคุณค่ะ
ว่าแจก
เดี๋ยวพี่อาจจะขอไป ทานข้าวแบบ จริงจังแหละ วันนี้ไปทานข้าวกันนะคะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์นะคะแล้วก็ ถ้าใครกำลังกลับบ้านก็ขอให้กลับบ้านปลอดภัย